สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็มีน้ำแข็ง แล้วก็เกลือแก้วหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็นมจืดนะคะ แล้วก็ถุงซิปสองอันค่ะ อันหนึ่งอันใหญ่ แล้วก็อันเล็กอันหนึ่งนะคะ วิธีทำก็เอาน้ำแข็งใส่เข้าไปในถุงซิปถุงใหญ่ค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ นมนะคะ เทลงใส่ถุงเล็กค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดถุงให้แน่นเลยค่ะ ปิดให้สนิทเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เอาลงใส่ถุงใหญ่ใส่ถุงน้ำแข็งนะคะ แล้วปิดปากถุงให้สนิท เสร็จแล้วก็เขย่าค่ะ เขย่าไปสักพักจนกว่านมจะแข็งตัวเป็นน้ำแข็งค่ะ พอเขย่าไปสักพักนะคะ นมจะจับตัวเป็นน้ำแข็งค่ะ หลังจากนั้นก็ตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ผลไม้รวมกระป๋องหรือว่าจะใส่ผลไม้อย่างอื่นที่ชอบได้เลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นถั่วแดงเกาหลีนะคะ แล้วก็ใส่เจลลี่สำหรับใส่บิงซูได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่นมข้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ